เข้ามาในโรงเรียน ได้เฉยเลย ที่เนี่ยค่ะเขาเป็นโรงเรียนประถมศึกษาเอกชนที่ดีที่สุดในโซลห้องเรียนของเขาเนี่ยนะคะเขาจะ ไม่มีการสอนของคุณครู มีตู้สำหรับยืมหนังสือ มีบาร์โค้ดติดตรงนี้คือไม่ต้องมีบรรณารักษ์
หลังจากครั้งที่แล้ว พวกเราได้บุกตะลุยดูการใช้สื่อสนุกๆในการสอนนักเรียนของเกาหลีมาเต็มที่ในหนึ่งวันแล้ว เห็นความว้าวและรับรู้ได้ถึงความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนที่ตั้งใจจะพัฒนาเด็กๆ ใครยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วสามารถกลับไปดูก่อน รับรองบรรยากาศมันช่างว้าวจริงๆเลยละค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันที่พิเศษสุดๆ ที่เอและโอตั้งหน้าตั้งตารอคอย ก็คือการพาทุกคนไปพบกับเด็กๆเกาหลี และได้ดูบรรยากาศห้องเรียน STEM ที่นี่ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่โรงเรียน Soongeui ElementarySchool นะคะ เป็นโรงเรียนที่มีความ Exclusive ที่เราจะเข้าไปดูได้ต้องขออนุญาตหลายขั้นตอนมากนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของสิทธิเด็กด้วยนะคะ แล้วก็โรงเรียนนี้นะคะ เขาได้รับรางวัล The Best Elementary School น่าสนใจนะคะก็ว่าที่เนี่ยค่ะเขาเป็นโรงเรียนประถมศึกษาเอกชนที่ดีที่สุดในโซลจะไปดูการเรียนการสอน STEM ศึกษาที่นี่กันค่ะ ไปดูกัน
เฮ้เข้ามาในโรงเรียนแบบเนียนๆได้แล้ว ที่แรกที่เอกับโออยากจะแวะไปดูเลยก็คือคลังความรู้หรือห้องสมุดนั่นเองค่ะ ดูซิว่าหนังสือในโรงเรียนของเขาจะหน้าตาเป็นยังไง
โอ้ หนังสือเขาน่าสนุกมาก นี่คือหนังสือ ที่เด็กๆจะต้องชอบแน่นอน เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วยเนาะ มีตู้สำหรับยืมหนังสือ มีบาร์โค้ดติดตรงนี้คือไม่ต้องมีบรรณารักษ์ ดูหน้าต่างเขานี่เห็นไหมหน้าต่างเขาสูงมาก เพื่อแบบให้เด็กๆมีความ private ในการเรียนหนังสือเด็กๆอยู่ในห้องเรียนก็มีสมาธิ เด็กก็จะไม่ตกใจเวลาครูเดินผ่านหน้าห้องเนี่ย มองไม่เห็น เวลาจะส่องดูนี่ก็คือพ่อแม่ดูไม่เห็น ตอนนี้เข้ามาเยี่ยมชมในห้องเรียนนะคะ เราก็จะพูดภาษาอังกฤษกันแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรัฐบาลประเทศเกาหลีเขาจะไม่อนุญาตให้สอนภาษาอังกฤษเด็ก ๆนะคะ ก่อนป สอง เพราะเขาอยากให้เรียนภาษาเกาหลีก่อน เพราะฉะนั้นเด็กๆที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็คือต้องไปเรียนพิเศษนั่นเองนะคะ Hello อันยอง
안녕하세요.
ตอนนี้เราจะไปดูการเรียนการสอน STEM ศึกษาแบบ Make up Class ให้ดูเลยนะคะว่าสอนกันยังไง
We are going to start our class with our warm-up activity. Uh, we have some guests here, so who can explain how to
ห้องเรียนของเขาแทบจะไม่มีการสอนของคุณครูเลยค่ะ คุณครูไม่ต้องมีบทบาทอะไรมากนัก เป็นแค่คนกำหนดกติกาเท่านั้น เด็กๆจะดำเนินกิจกรรมเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผ่านสื่อที่เรียกว่า PlayFACTO ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสื่อด้านคณิตศาสตร์ค่ะ
เกมนี้ก็คือเขาจะแจกกระดาษให้เด็กๆเป็นช่องตารางรถไฟ แล้วเขาก็จะให้ความเลขสิบตัวเอาไว้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เด็กๆบวกเลขตามลำดับที่จับขึ้นมาได้ เด็กๆก็จะคว่ำการ์ดเอาไว้แล้วก็หยิบขึ้นมาทีละอัน เด็กๆจะเรียนรู้การบวกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ห้าสิบ ใครถึงแล้วก็จะยกมือเนาะ แล้วเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นครูก็จะเปลี่ยนเป็นลบลบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือสิบทีนี้เด็กๆก็จะสนุกสนานกับการเลือกตัวเลขกระดาษข้อสอบของแต่ละคนก็จะเป็นโจทย์ที่ไม่เหมือนกันตั้งโจทย์เองบวกลบเอง แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วคุณครูก็จะเอาไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ฉันรับผิดชอบการสอนวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นเรียนนี้ค่ะ การสอนของฉันมีการประยุกต์นำกิจกรรมและเกมเข้ามาใช้ร่วมกับการสอน เพราะฉันคิดว่าความสนุกจะสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ได้ดีเลยค่ะ ฉันว่ามันเป็นช่วงวัยที่สำคัญ ที่พวกเขาจะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมาย อย่างเป็นธรรมชาติด้วย แล้วก็หาไม่ได้จากในตำรา อย่างที่เห็นว่าฉันนำกิจกรรมและเกมมาปรับใช้ให้เกิดการเรียนรู้ที่สนุก และสร้างการมีส่วนร่วมที่มากขึ้น ซึ่งในห้องเรียนก็จะมีทั้งเด็กๆที่ active มาก ยกมือตอบคำถามอย่างฉะฉาน ไปจนถึง active น้อยแตกต่างกันไปนะคะ แต่เมื่อบรรยากาศห้องเรียนมันสนุกแบบนี้ ก็จะช่วยกระตุ้นให้พวกเขาอยากมีส่วนร่วมกันมากยิ่งขึ้น ตามๆกันไปค่ะ มันทำให้การสอนของฉันง่ายขึ้น และเด็กๆก็เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ทั้งในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เรียนสนุกกันทั้งชั้นเรียนเลยละค่ะ
อันนี้เป็นห้องเรียน เอ ไอ นะคะ ก็เป็น STEM
และนี่ก็คือการเรียนรู้แบบ STEM ของจริงเลยแหละค่ะ เพราะแทนที่เราจะตั้งต้นจากการให้นักเรียนเรียนหนังสือที่มีข้อมูลเยอะๆ ยากๆ จนมีทั้งคนที่เรียนทันและไม่ทัน เปลี่ยนเป็นการเรียนจากกิจกรรมและเกมสนุกๆ สร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านการมีส่วนร่วมในห้องเรียน
จริงๆไม่ได้จำเป็นต้องมีทุนสูงนะเลยอืม
ใช่เพราะว่าถ้าเราดูอุปกรณ์ในห้องเรียนใหม่ของเขาอะอุปกรณ์เราสามารถทำได้เองด้วยซ้ำ
ค่ะ ก็ห้องเรียนต่างๆไม่ว่าจะห้องดนตรีหรืออะไรประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าเตรียมความพร้อมในการสอนนะคะแล้วก็เอาแรงบันดาลใจสามารถไปทำได้ทุกโรงเรียนที่เมืองไทยก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาสมาเรียนรู้
ครับ ใช่
พูดเหมือนกำลังจะปิดคลิปแห่แต่ยังค่ะ เพราะว่ารถบัส STEM Trip ได้ออกเดินทางอย่างต่อเนื่อง มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนคริสต์ชั้นนำอีกแห่งหนึ่ง ที่มีการเรียนการสอนแบบ SmartClass นั่นก็คือโรงเรียนประถมกีซอง ซึ่งชื่อของโรงเรียนนั้นมีความหมายว่าดวงดาวประกายพรึกที่ส่องสว่างในช่วงฟ้าสาง ไปดูกันว่าบรรดาดาวดวงน้อยๆเขาเรียนรู้การส่องแสงสว่างกันยังไง
มีความแบบซีรีส์เกาหลีมากอะ
และคาบเรียนที่เราจะมาดูการเรียนการสอนก็เป็นคาบวิชาเกาหลีพอดีเลยค่ะ สังเกตความตื่นเต้นของเด็กวันนี้ก็น่าจะมีมากเป็นพิเศษนะคะ เป็นเพราะเจอคณะดูงานจากประเทศไทยด้วยแน่ๆ ซองเซงนิมของเราเริ่มคลาสด้วยความไฮเทคมากๆ การเปิดแผนที่โลกบน SmartMornitor แล้วก็ชี้ไปที่ประเทศไทยดึงปรื๊ดปรื๊ดชี้จุด location แล้วก็สอนเรื่องความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม และระยะการเดินทางมายังเกาหลี เพื่อนำเข้าสู่เนื้อหาในภาษาเกาหลีที่จะเรียนกันในวันนี้ เรียกได้ว่าแค่ต้นชั่วโมง เด็กๆก็ได้รับการกระตุ้นให้ร้องว้าวกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ
ทุกคนมีแท็บเล็ตอยู่ที่โต๊ะเป็นอุปกรณ์การเรียน มีทุกโต๊ะ
ซึ่งการสอนในวันนี้ซองเซงนิมอัปโหลดภาพโจทย์ให้เด็กๆ ใช้แท็บเล็ตส่วนตัว เขียนเรื่องราวบรรยายภาพ เป็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ ทั้งง่ายต่อการรับส่งข้อมูล สร้างชิ้นงาน แชร์ต่อไปใน ไดรฟ์ และเปิด Presentation ด้วยระบบ Touchscreen บนหน้าจอ เล่าให้เพื่อนๆฟัง ซองเซงนิมก็จะค่อยๆ สอดแทรกเนื้อหาวิชาการสอนในผลงานของเด็กๆ และไม่ลืมที่จะชมเชยทุกผลงานอย่างจริงใจและก็ชื่นชมทำให้เด็กๆภูมิใจ ยิ้มแย้มกันทุกคนที่ได้ออกมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังค่ะ กระบวนการเหล่านี้เป็นการฝึกให้เด็กๆคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีในการทำงาน และสร้างประโยชน์ นอกเหนือจากการใช้เพื่อการเล่นเกมหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กๆเกาหลีก็เลยคุ้นเคยกับการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีได้อย่างราบรื่น มีสมาธิไม่มีวอกแวกเลยค่ะ
เดิมทีก่อนหน้านี้ก็ใช้เทคโนโลยีสอน แต่เป็นการสอนเทคโนโลยีแบบทั่วไปอย่างพวกแท็บเล็ต ส่วนตอนนี้ก็เพิ่มสื่อ Multimedia เข้ามา ผมก็สอนทั้งใช้สื่อ Multimedia แล้วก็สอนแบบธรรมดาควบคู่กันไปครับ ทุกวันนี้เด็กๆมีส่วนร่วมในชั้นเรียนขึ้นมามากๆเลยครับ พวกเขาค้นหาข้อมูลต่างๆด้วยตัวเองทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองอย่างกระตือรือร้น ในขณะที่การเรียนการสอนทั่วๆไปนั้นอาจจะน่าเบื่อเพราะพวกเขาจะต้องมาฟังอย่างเดียว ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยใช้สื่อ Multimedia กันเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าการสอนโดยใช้สื่อ Multimedia ร่วมด้วย ดีกว่าการสอนแค่ใช้หนังสือเรียน แน่นอนว่าการเรียนการสอนทั่วไปที่ใช้เฉพาะหนังสือเรียน มันไม่น่าสนใจเท่ากับการใช้สื่อ Multimedia เพราะเด็กๆจะสนุกและได้เห็นวิดีโอที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เกิดความอยากรู้มากขึ้น และใช้เวลาไม่นานก็ทำความเข้าใจสิ่งที่จะเรียนได้ และสามารถสรุปความรู้ของตัวเองออกมาได้ ในอนาคตเมื่อเด็กๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเขาจะต้องใช้เทคโนโลยีอยู่แล้ว ถ้าเด็กๆได้ใช้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่อยู่ในโรงเรียน พวกเขาย่อมกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีได้เก่งมาก ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วที่จะพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้กับเด็กๆนะครับ
หมดวันอีกหนึ่งวันเรียนมาสองวันเต็มแล้ว
หมดวันครับ
<laughs> แต่เรียนสนุกนะเรียนสนุกเพราะว่า STEM ศึกษาที่เกาหลีเนี่ยเขามีแบบอะไรที่หลากหลายทั้งเรื่องของวิธีการสอนแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เนาะ
ใช่ สิ่งสำคัญเลยคือการที่เราต้องปรับวิธีคิดว่าสื่อฮะมันไม่ได้ยากมากเลยมันถ้าสมมติเรามีไอเดียแล้วเราทำยังไงให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในห้องเรียนได้มากที่สุดเปิดโอกาสให้นักเรียนในห้องได้ลองทำได้ลองคิดได้ลองออกความคิดเห็นว่ามันก็จะเป็นการเรียนรู้แบบเด็กนักเรียนเป็น
อืมอืม
ActiveClass
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเด็กไทยเราได้เรียนแบบเกาหลีว่ามีอุปกรณ์มีคุณครูแล้วก็มีการวางแผนการสอนที่น่าสนใจแบบนี้จะทำให้เด็กๆน่าจะสนใจเรื่อง STEM ศึกษามากขึ้นแล้วก็เรียนได้เก่งขึ้นด้วย
ได้เปิดหูเปิดตากับห้องเรียน STEM ในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันนะคะ ครั้งหน้าเราจะนำไอเดียที่น่าสนใจและประสบการณ์เจ๋งๆ แบบไหนมาฝากกัน ติดตามต่อใน Facebook YouTube TikTok ช่อง BSTEAM กันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป STEM สนุกๆ เน้นๆ ต่อไปด้วยนะคะ